ค่ะ นี่นะคะทุกคนล้างเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไปกินให้ดูนะคะ มาค่ะมาค่ะมากินกันค่ะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้สาวไทยจะมากิน นี่นะคะ องุ่นเล็กนั่นเองนะคะพวงเล็กๆนี่ล้างเรียบร้อยแล้วยังมีน้ำติดอยู่เลยนะคะ เห็นไหมคะล้างเสร็จแล้วพวงมันก็จะประมาณนี้ นี่ค่ะเราสามารถเอาดองได้นะคะ ดอง จะใช้ดองหรือว่าเราจะกินเปล่าๆก็ได้แต่ดองเขาบอกว่าดองจะอร่อยนะคะ นี่ค่ะ พวงใหญ่มากก็จะมีสีเขียวแล้วก็ สีเลือดหมูหรือเปล่านะคะปนๆด้วยนะคะนี่ค่ะ องุ่นนี้เขาจะใช้ทำไวน์ด้วยก็ได้นะคะทำไวน์ขาวไวน์แดงอะไรเงี้ยทำได้นะคะ เอาไว้ตรงนี้ก่อน ส่วนพวงนี้ สีนี้นะคะเห็นไหมมันลูกเล็กนะคะไม่ใช่ไม่ลูกใหญ่อันนี้ก็เล็กเล็กมากนะคะเดี๋ยวจะลองกิน นี้ดูนะคะ เปรี้ยวหวาน จิ้มกับน้ำเกลือได้ จิ้มกับเกลือพริกเกลือ หวานเปรี้ยวอร่อย รสชาติมะยมอะค่ะแต่มะยมจะเปรี้ยวกว่านะคะอันนี้มีเม็ดเล็กๆเคี้ยวเม็ดไปได้เลย เคี้ยวเม็ดนะคะ เดี๋ยวจะมากินสีนี้มั่ง นะคะ ว่าแล้ว สีนี้เปรี้ยวกว่าสีนี้ สีเลือดหมูเนี่ยเปรี้ยวเปรี้ยวจี๊ดเลยเปรี้ยวเหมือนมะยมเลยค่ะอันนี้แต่อันนี้หวานนำหวานเปรี้ยว นะคะ ดูดิ หวานเปรี้ยว หวานหวานเปรี้ยวพอดีเลยอ่ะ แต่นี้เปรี้ยวเดี๋ยวลองกิน พวงนี้ก่อน พวงไหนที่เรากิน เดี๋ยวจะกินพวงนี้ก่อนนะคะ เปรี้ยว อันนี้เปรี้ยว กินได้พวงนี้พวงเดียวพวงนี้หวาน อันนี้ไม่หวานไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยวนำนะคะนี่หวานนำ ส่วนอันนี้ เดี๋ยวจะกินให้ดูนะคะ อันนี้เปรี้ยวนำ แค่นี้นะคะ เอาไปดองค่ะ อันนี้ไม่ต้องดองกินเปล่าๆได้ ส่วนเนี้ยต้องดองเปรี้ยว แค่นี้ค่ะ